สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ฝากท่านที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะซื้อมือถือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็อยากจะทราบโปรใหม่ๆในแต่ละเดือน ท่านสามารถมากดติดตามช่อง m s a Channel Android ของเราไว้ได้นะครับ หรือว่าท่านอยากจะให้ผมนำโปรของมือถือรุ่นไหนนะครับลดราคาพิเศษมาให้ได้ดูกัน ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของมือถือในแบรนด์ Samsung นะครับเป็นรุ่น Samsung Galaxy A22 ซึ่งเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมสั่งซื้อมา แล้วก็แกะกล่องรีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรุ่น 4G แต่ว่าวันนี้ผมนำราคาทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G มาให้ได้ดูกันนะครับสำหรับ Galaxy A22 มือถือรุ่นนี้มีสเปค แล้วก็ราคาที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะโปรการลดราคาสำหรับเดือนตุลาคม วันนี้เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตมาดูกันว่าถ้าท่านอยากจะซื้อ A22 นะครับไปซื้อที่ร้านไหนได้ราคาดีที่สุดหรือว่าถูกที่สุดนะครับบอกเลยว่าถ้าท่านดูคลิปนี้จบต้องตัดสินใจซื้อได้อย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน โดยที่ผมจะนำมาให้ดูทั้ง 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับ ท่านชอบรุ่นไหน เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Lazada หรือว่าเว็บไซต์ Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official เองนะครับมาขายผ่านทาง Lazada จากราคาปกติ 8,999 บาทนะครับ ลดราคาเหลือ 8,133 บาท ซึ่งวิธีการชำระเงินนะครับ เราสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ จ่ายเพียงเดือนละ 813 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ซึ่งสินค้าก็เป็นเครื่องศูนย์ไทย เป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ Galaxy A22 5G นะครับ 8,133 บาทเท่านั้น สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนรุ่น 4G นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับ จากราคาปกติ 6,999 บาท ลดราคาเหลือ 6,299 บาทนะครับวิธีการชำระเงินเราก็เก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิม หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนร้านนี้ผ่อนได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,049 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสำหรับ Samsung Galaxy A22 4G นะครับราคา 6,299 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับซื้อมาแล้วใส่ได้ทุกซิมสำหรับ Samsung Galaxy A22 ทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับราคาก็จะประมาณนี้ถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 ร้านแรกเป็นรุ่น 5G นะครับมีทั้งรุ่น RAM 6 แล้วก็ RAM 8 นะครับความจุก็ 128 กิกตัวเครื่องรับประกันศูนย์ 1 ปีนะครับผ่อน 0% ได้ด้วยถึง 10 เดือน ในเรื่องของราคานะครับมีทั้งราคา 7,590 บาท แล้วก็ 7,835 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ทางร้านเขาก็มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วยนะครับยังไงแล้วเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็แชทสอบถามกับทางร้านได้ วิธีการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนเดือนละ 759 บาทนะครับผ่อนทั้งหมด 10 เดือน ซึ่งรายละเอียดก็จะประมาณนี้ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ Samsung Galaxy A22 5G นะครับจากร้านนี้ 7,590 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ปิดท้ายกันที่รุ่น 4G นะครับสำหรับ Galaxy A22 RAM 6 ROM 128 กิกนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ในเรื่องของราคาเริ่มต้น 6,199 บาทนะครับถึง 6,229 บาท ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยที่สีนะครับซึ่งถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้ก็ฟรีค่าจัดส่ง ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์นะครับมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปีเต็ม ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสำหรับ Samsung Galaxy A22 4G นะครับเริ่มต้น 6,199 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับที่ผมได้รวบรวมมาให้ท่านได้ดูกันมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทาง Lazada รวมไปถึงจาก Shopee นะครับราคาก็เริ่มต้นประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้น ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อผมมีลิงก์มาให้ทั้ง 4 ลิงก์เลยนะครับท่านสนใจของร้านไหนเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมปี 2021 นะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A22 รุ่นนี้เป็นรุ่น 5G นะครับราคาเริ่มต้น 1,289 บาท ถึง 8,299 บาท ถ้าเป็น 8,299 ก็จะเป็นเครื่องเปล่านะครับส่วน 1289 ก็จะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับในส่วนของโปรเน็ตเรามาดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับซื้อได้ในราคา 1289 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับก็จะประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าจ่ายไม่เยอะนะครับสำหรับล่วงหน้า ส่วนคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับใช้มามากกว่า 1 ปี สามารถซื้อ Galaxy A22 5G ได้ในราคา 1289 เหมือนกันนะครับแต่ว่าความพิเศษของโปรนี้ก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่าย 1,289 บาท ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลย ส่วนลูกค้าใหม่นะครับถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่วันนี้ซื้อ Galaxy A22 5G ได้ที่ราคา 1289 เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกโปรรายเดือนเป็นแบบไหน ราคาก็จะต่างกันไป แล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่ใช้แบบเติมเงินของ True นะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนบ้าง ซื้อได้ราคา 1,289 บาทนะครับซึ่งโปรนี้ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ 8,299 บาทนะครับเราไปดูกันที่รุ่น 4G กันบ้างนะครับสำหรับ Galaxy A22 จากค่าย True เหมือนกัน ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,249 บาท ถึง 6,999 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สีมิ้นท์สีแบล็กแล้วก็สีไวโอเลตนะครับสำหรับรุ่น 4G ถ้าท่านสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ True นะครับเขามีส่วนลดให้ด้วย 500 บาท ส่วนรายละเอียดของ Pronet นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,249 บาท ก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เหมือนกันนะครับโปรนี้ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนท่านที่ไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 1,249 บาทเหมือนกัน ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย แล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 1,249 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แต่ว่ารุ่น 4G จะไม่มีสำหรับลูกค้าของ True นะครับ ตรงนี้ก็จะต่างกัน ส่วนราคาเครื่องเปล่านะครับ 6,999 บาท ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 5G แล้วก็ 4G นะครับ ไปดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับค่าย dtac นะครับ Galaxy A22 LTE หรือว่ารุ่น 4G นะครับ RAM 6 ROM 128 GB ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac นะครับ ก็คือใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้นสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซื้อได้ในราคา 2,490 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ มาดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 2,490 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,490 บาท ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 2,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,990 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 3,490 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 4,490 บาท ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนรุ่น 5G สำหรับ dtac นะครับ Galaxy A22 RAM 8 ROM 128 GB ตอนนี้เขามีการจัดโปรลดราคาพิเศษนะครับ ถ้าท่านไปย้ายค่ายวันนี้รับ Samsung Galaxy A22 5G ไปใช้ฟรีนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดนะครับ ซึ่งถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่ ผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับรุ่น 5G นะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A22 มีเฉพาะรุ่น 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับ มีเหลือเฉพาะสีมิ้นท์เท่านั้น ก็เป็นสีอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันของเขานะครับ ซื้อได้ในราคา 1,289 บาท เป็นโปร AIS Hot Deal ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร โปรเน็ตล่วงหน้าก็จะประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนโปร AIS Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือน ซื้อได้ในราคา 2,789 บาท แล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 8,299 นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ หรือว่าไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของมือถือ Samsung นะครับ เป็นรุ่น Galaxy A22 5G แล้วก็ 4G นะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาสำหรับกลางเดือนตุลาคม วันนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ เผื่อว่าท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้ ก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรลดราคาพิเศษเช่นเดียวกันก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ